สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการใช้ผลิตภัณฑ์อะมิโนบลู ซึ่งจะช่วยลดปัญหาหนอนและแมลงศัตรูพืช โดยเฉพาะอย่างยิ่งนาข้าวของเราเนี่ยนะครับจะติดปัญหาในเรื่องของหนอนกอหนอนบ้วนใบ รวมถึงนะครับ กลุ่มศัตรูพืชที่เรียกว่า แก้ปัญหายากมาก นั่นก็คือบัวข้าวนะครับ บัวข้าวก็คือแมลงชนิดหนึ่งครับ ที่วางไข่แล้วทำให้ตัวหนอนเข้าไปอยู่ในลำต้นข้าวใช่ไหมครับ แล้วดูดกินดูดน้ำเลี้ยงในข้าวจนต้นข้าวแคะแกน หรืออาจจะทำให้ต้นข้าวนั้นไม่สามารถออกดอกออกผลผลิตให้กับเราได้เลยนะครับ ปัญหาบัวข้าวเนี่ยนะครับเกษตรกรอาจจะใช้สารเคมี ซึ่งสารเคมีสามารถกำจัดแมงบัวที่บินได้ครับ แต่ตัวหนอนบัวที่อยู่ในต้นข้าวอาจจะเข้าถึงยาก ดังนั้นแนะนำให้ใช้ผลิตภัณฑ์อะมิโนบลูครับ เพราะอะมิโนบลูสามารถแทรกซึมตามความชื้นนะครับ เข้าสู่ท่อน้ำเลี้ยงต้นข้าวได้ จะช่วยลดปัญหาแมงบัวในข้าวได้เป็นอย่างดีครับ วิธีการใช้ไม่ยากเลยครับหนึ่งฝา ห้าสิบซีซีต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร ฉีดในช่วงเวลาเย็นๆครับ อ่าไปที่ต้นข้าวของเราไปที่กอข้าวของเรา แค่นั้นเองครับ ก็จะช่วยลดปัญหาแมงบัวในนาข้าว ช่วยเพิ่มภูมิต้านทานให้กับต้นข้าวของเรา ต่อต้านศัตรูพืชหนอนและแมลงได้เป็นอย่างดี วันนี้เกษตรกรตัดสินใจใช้อะมิโนบลูลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม